เจ๊ไม่มาเลยวะ พาเจ๊ไปเดท เคยเห็นคอมเมนต์ไหมพี่เบียร์ทำไมชอบแกล้งเจ๊ทำไมชอบแบบพูดจาไม่เพราะอะไรกันแม่งเคยมีคอมเมนต์เว้ยพูดจากับผู้หญิงแบบนี้พูดจากับแฟนแบบนี้คิดว่าเท่เหรอเราก็แบบเฮ้ย มันไม่ได้เท่ไม่ได้คิดว่าตัวเองเท่แต่แบบเราคุยกันแบบเพื่อนอะใช่ป่ะคุยกันแบบนี้มาตลอดอะก็เลยแบบหรือเราไม่สุภาพกับเมียกับภรรยากับแฟนกับผู้หญิงแต่ผู้หญิงคนอื่นเราก็คุยสุภาพนะโดยเฉพาะผู้หญิงที่เชียงใหม่ก็คุยสุภาพนะ เข้าเรื่องเอาเป็นว่าวันนี้ก็เลยชวนเจ๊ออกมาเพราะว่านี่ก็เลี้ยงลูกเหนื่อยใช่ไหมชวนไปเดทวันนึงแหละอะไรเงี้ยแล้วก็วันนี้กะตั้งใจไว้ว่าวันนี้ทั้งวันเนี่ยตามใจเจ๊เต็มๆแล้วก็จะพูดจากับภรรยาเพราะๆ1วันคิดว่าทำไม่ได้เลยทำได้อย่าดูถูกกันดิเราจะพูดจาเพราะกับเจ๊เอาให้เจ๊งงไปเลยเฮ้ยกูต้องเรียกสรรพนามว่าอะไรวะมึงคิดจะให้กูเรียกที่รักใช่ป่ะบ้าเปล่าเรียกหลอกที่รักอะมีสรรพนามอื่นป่ะเบฟครับมึงฟังแล้วจักรติป่ะ คือคู่อื่นเนี่ยเขาคงเรียกกันได้แต่คู่เรามันเรียกไม่ได้อะคุณผู้หญิงก็ไม่ใช่คุณนายคุณแล้วกันหรือไม่ต้องเรียกสรรพนามเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปลองดูเลยกันว่า1วันที่ผมจะตามใจเจ๊สุดๆและจะพูดจาดีๆพูดเพราะๆกับภรรยาผมจะเป็นยังไงไปดูกัน ภรรยาผมมาแล้ว
ชาดาชาดา
เชิญครับเชิญครับ
ฮะ
ไปไหนไป
วัน
ถือกระเป๋าให้ไหม ไป
นี้มาแปลก
เดี๋ยวจะพาไปกินข้าวดีๆนะคนนี้
ต้องการอะไรหรือเปล่าอ่ะ
มองอะไร
เมื่อเช้าพูดอีกแบบ
ไม่มีอะไรนี่ครับไป
ครับ
เอ้า ขึ้นรถไหมครับไป
ขนลุกเลย
เชิญขึ้นรถครับ
ขนลุกสู้เลย
เชิญขึ้นรถครับ
จะเอาอะไรเนี่ยมาเปิดประตูถือกระเป๋าให้
เอา ก็รักเมียไงครับ
ฮะ
ผมมาน้ำให้แป๊บนึงนะครับ
ขนลุก
น้ำให้
มาแปลกว่ะสงสัยต้องเสียเงินแน่เลย งานนี้น่ากลัว
น้ำครับมีน้ำเย็นกับมีน้ำร้อนน้ำอุณหภูมิห้องเอาไหนครับ
เอาน้ำอุ่น
น้ำอุ่นนะครับนี่ครับ
ไม่ให้มันอุ่นกว่านี้
มีน้ำแดงจะกินน้ำส้มมีน้ำส้มจะกินน้ำแดงมีไม่นวดจะกินไอ้นี่มีเป๊ปซี่จะกินโคลามีแฟนต้าจะกินสไปร์จะกินอะไรกันนะไอ้เหี้ย
ไม่มีอะครับเอาแค่นี้แล้วกันครับฝากวางอันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันไปขึ้นรถ เดี๋ยวเราไปสยามก่อนนะครับ หัวเราะอะไรอะครับ
ไม่ทราบว่ามีใครไปบังคับคุณ <laughs> ให้ต้องพูดอะไรแบบนี้เหรอ
ไม่มีใครบังคับก็วันนี้ ไม่ใช่วันนี้ครับก็
เฮ้ยเดี๋ยวนะวันนี้วันอะไร
จากนี้ไปก็เรา
วันนี้ไม่ใช่วันครบรอบนะ
จากนี้ไปเราคุยกันดีๆไงครับ
อยากจะร้องไห้
เดี๋ยวผมจะพาไป
ผม อันนี้ตอนตั้งแต่ตอนสมัยคบกันแรกๆนะเราจะเรียกกันว่า darling เรียก my boo
ไม่บูมีด้วยเหรอครับ
เรียก my boo ไม่มีหรอกเรียกแบบอะไรพี่พี่เรียกพี่หนูเรียกพี่แล้วพี่เรียกหนูว่า บีเออ
โอเคงั้นเรียกชื่อนะครับเรียกชื่อนะครับ
เออ
ผมว่า darling มันเกินไปนะครับมัน
ก็เมื่อก่อนก็เรียก darling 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 darling
ผมเคยเรียกอย่างนั้นเหรอครับ
เออใช่ใช่
จะให้ผมเรียกว่าอะไรครับ
แล้วมันเรียกผมเลย
อ่า
ไม่เมื่อก่อนเบียร์เรียกตัวเองว่าเบียร์
เบียร์ครับเบียร์
เรียก baby baby ดีกว่า baby ดีกว่า baby เมื่อก่อนครั้งหนึ่งก็เคยเรียก baby นะแล้วก็เรียก darling นะแล้วก็เรียกบีแล้วก็เรียก
โอเคครับเดี๋ยว baby จะพา
โอเคโอเค
เดี๋ยวพา baby ทุกคนดูนะครับ ผมมีความตั้งใจที่ดีนะครับที่จะปฏิวัติตัวเองนะครับ
น้ำตาจะไหล
ตอนนี้ darling กำลัง น้ำตาไหลนะครับ darling ครับขอน้ำเปล่าขวดได้ไหมครับเมื่อกี้ที่หยิบมา ขอบคุณมากครับ
Kicking the door, waving the coco. 팝콘이나 챙겨 껴들 생각 말고.
น่าจะแปลกๆอ่ะ
แล้วเดี๋ยววันนี้จะพาไปกินข้าวอร่อยๆนะครับ
กินข้าวโอมากาเสะ
ยังไม่ได้กินข้าวเลยใช่ไหมครับตอนเช้า
ยังไม่ได้กินเลยอ่ะ
โอเคครับเดี๋ยวผมพาไปนะครับ
จริงๆไม่ต้องแบบครับผมอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเป็นบอดี้การ์ดอ่ะ
คู่อื่นเขาเรียกกันยังไงเหรอครับครับป่ะ
ที่รักไงก้อยกับนิกกี้เรียกที่รักไง
เดี๋ยวจะเอา Oh my little girl
ไม่ใช่อันนี้ไปทำอะไรผิดมาหรือเปล่าในระหว่างที่เราไม่อยู่เบียร์ไปทำอะไรผิดมา
ไม่มีครับไม่มีครับ
มันน่าสงสัยมาก อยู่ดีๆก็บอกว่าให้แต่งตัวแล้วเดี๋ยววันนี้จะพาไปข้างนอกแล้วเจอปุ๊บ
เดี๋ยวเราขอปรึกษาเพื่อนก่อนนะ
ครับ ผม
พี่ปรึกษาหน่อยพี่ปรึกษาหน่อยปกติน้องเรียกแฟนน้องว่าอะไรครับ
แล้วแต่ครับพี่เบียร์ครับ
เหรอ
แต่ก็เรียกน้อง
แล้วน้องคิดว่าพี่ควรจะเรียก ภรรยาพี่ว่าอะไรดีครับปรึกษานะครับ
สุดที่รักอาหลิงฮันหนี
เห็นไหม
นี่มึงกวนตีนกูปะเนี่ย
ดาลิง
มึง
ดาหลิงดีกว่าดาหลิง
อ๋อดาหลิงนะโอเคนะยาหยีเหรอ อ่ะยาหยีนะ
อันนี้ออกมาจากวรรณคดีเรื่องไหนในยาหยี
ยาหยีนี่มึงยุคไหนวะ ยาหยีนะยาหยีนะนิกกี้บอกให้เรียกเจ๊ว่ายาหยีนะครับพี่จะเปลี่ยนตัวใหม่นะพี่จะเป็นคนที่รักแฟนแล้วก็สุภาพ มีคนว่าพี่ไม่สุภาพกับแฟนนะครับดูพี่เป็นตัวอย่างนะน้อง
ไหน พี่เรียกเจ๊โชว์หน่อย
ฮะ ฮันหนียาหยี ดาหลิง babe โอเค babe โอเค เจอกันเจอกัน
คือวันนี้จบทริปหนึ่งวันนี้มันจะเรียกถูกยังไง
ผมไม่ฝืนตัวเองเลยครับ
ผมเหรอ
ใช่
เรียกตัวเองว่าเรา
เราไม่ฝืนตัวเองเลยครับตอนนี้กำลังจูนอยู่นะครับทุกคนโทษที
가짜 쇼 지금 화려했지 Makes no sense you couldn't get a dollar out of me.
เชิญครับ
โคตรเหมือน
เชิญครับเชิญครับเดินดีนะลงเลยนะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปตัดเสื้อนะครับ
พามาช้อปปิ้งเหรอ
เหนื่อยไหมครับขึ้นบันไดมา
ไม่เหนื่อยเลยเพราะวันนี้เราจะมาช้อปปิ้งเบียร์จะจ่ายตังค์ให้เราใช่ไหม
ครับผมจะจ่ายตังค์ให้
I bring the pain like this that pink venom, this that Pink venom, this that pink venom. Get 'em, get 'em, get 'em. Straight till you don't like. Whoa, whoa, whoa. Straight till you don't like. Ah, ah, ah. Taste that pink venom, taste that pink venom, taste that pink venom. Get 'em, get 'em, get 'em. Straight till you don't like. Whoa, whoa, whoa. Straight till you.
เบียร์มาจ่ายตังค์เร็ว มาแล้วครับ
ครับ ครับนี่ครับ
ขอบคุณนะ
ครับ
เบียร์ไปถ่ายรูปสติกเกอร์กัน oh my god นี่เราไม่ต้องบินไปไกลถึงเกาหลีแล้วนะถ่ายรูปสติกเกอร์
สติ๊กเกอร์ด้วย
เฮ้ย มาแล้ว
มาถ่ายรูปกันครับ
자 오늘 밤이야 난 독을 품은 꽃 네 혼을 뺏은 다음 Look what you made us do. 천천히 널 잠재울 fire.
สติกเกอร์สติกเกอร์สติกเกอร์
ครับ ไปต่อกันนะครับ
สติกเกอร์
ไปเราไปทำสวยกันต่อนะครับ
ทำสวยอะไรอ่ะ
เดี๋ยวพาทำสวยก่อนแล้วค่อยไปกินข้าวโอเคไหม
ครั้งที่แล้วทำสวยนี่ขนลุกเลยนะ
อันนี้สวยจริงๆมา
Straight till you don't like. Whoa, whoa, whoa. Straight till you don't like. Ah, ah, ah.
ชุดสวยนะเบฟที่ใส่เดี๋ยวจะพาไปเบฟไป ทำสวยหน่อยนะ
ทำสวยอีกแล้ว
สวย
จริงๆก็สวยอยู่แล้วนะ
ให้มันสบายชิลๆไงพักผ่อนไงเพราะว่าเลี้ยงลูกเหนื่อยไง
เราไม่ค่อยมีเวลาชิลเท่าไหร่เอาจริงๆ
และนี่คือทุกคนภรรยาผมเพิ่งกลับมาจากเกาหลีนะก็เลยแบบ
คิดถึงไหมฮะคิดถึงไหมฮะ
ทำไมไม่ไปทำศัลยกรรมด้วย <laughs> ไม่ใช่
ฮะ เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วเสียงหัวเราะแบ
อ๋อครับขอโทษที
บนี้มันเริ่มกลับมาละมันเริ่มกลับมาละ
ตัวร้ายอะ ไปนวดสัก
มีนวดด้วยเหรอ
ใช่ไปนวดสักชั่วโมงเนอะแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปกินข้าวกันเนาะ
โอ
โอเค้ไหม
วันนี้เป็นวันอะไรเนี่ย
คืออยากให้แบบผมอยากให้ภรรยาผมเนี่ยนอนสบายๆชิลๆพักผ่อนอะไรเงี้ยเนาะ
ไม่ต้องตื่นเลยอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่ต้องถือเลย หลับเลยหลับเลย
Bring the pain like ra-ta-ta-ta, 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 ra-ta-ta-ta.
นี่พามานวดในโรงแรมเลยเหรอ
ใช่ครับ
ต้องขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
โอเคไหมตอนนี้นั่นเนาะ
แสดงว่าของที่ต้องการนี่มันต้องชิ้นใหญ่โตมาก
ไม่ได้มีอะไรแบบแอบนอกซ่อนในไม่เกี่ยวเลยครับไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเลยเราแบบอยากให้มานวดที่นี่จริงๆครับไปดีกว่าครับ
น่ากลัวมาก อยากให้มานวดที่นี่จริงๆครับ
ไปดีกว่าครับ เชิญครับ
โอ
เชิญครั้บ
ว้าวเฮ้ยวันนี้เรารู้สึกเหมือนเราเป็นเจ้าหญิงยังไงก็ไม่รู้
อะไรนะ
เป็นเจ้าหญิงหรือเป็นคุณนาย
เจ้าหญิงเจ้าหญิงป่ะ
เป็นบายบู โห
เป็นไง
พามาที่หรูมาก
แอร์เย็นชิลไหมอ๋อนี่ถามน้อง Lancôme อยู่ไหนครับ
ดูเกรงเลย
อ๋อนี่ไงโอเคครับ
อ๋อพามางานลังโคมเหรอ
มารับเลยเนี่ยมาเชิญเบฟก่อนนะ เชิญเบฟก่อน
เราได้ข่าวว่าเขามีจัดงานแต่ไม่รู้ว่าจัดที่นี่
อ้าวความแตกเลยรู้เลยเนี่ยอุตส่าห์จะเซอร์ไพรส์พอดีเขาโทรมาบอกเรา
อ่ะทำไมไม่โทรหาเบียร์เราไม่อยู่เราไม่รับสายใครเลย
ก็ใช่ไงไม่อยู่ไงที่ไปเกาหลีไง
โอ้โหเกือบพลาดแล้วเนี่ยถ้าเบียร์ไม่รับ
นั่นแหละ อ้าวนี่ความแตกแล้วเจรู้อุ้ยไม่ใช่เจภรรยาผมรู้ก่อนนะฮะ
เฮ้ย พูดจาวันนี้เราต้องพูดจาดีๆ
พูดจาดีครับนี่ยังไม่มีวาสักคำนะครับพูดจาดีมากเลยครับน้องครับพี่รักภรรยาพี่มากเลยครับ ครับผม
จบแล้ว
ครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับ
น้องเขาบอกว่าผมไม่ได้ถาม
<coughs> ไม่อยากบอกกับทุกคนไง
ไม่ต้องไม่ต้อง
อยากบอกกับทุกคนว่ารักภรรยามาก
ไม่ต้องไม่ต้อง
นี่ Lancôme
네 눈 앞에 왔잖아. 내가 여기 있잖아. 너의 입술로 말을 해줘. Say yes, say yes. 나도 모르게 너에게 가고 있나 봐. 부는 바람에 내 맘 전할래. Love is true.
간지럽게 만 느껴지던 눈빛이
อุ้ยสวยอ่ะ
เขาจะมีเป็นอีเวนต์ข้างใน
แค่เข้ามาก็รู้สึก
เขามาทำ
สบายแล้ว
มาทำทรีทเมนต์มาทำหน้าทำนวดตัวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่นี่ก็ทำเป็นห้องสวย
อยากจะบอกว่าคือครีมอ่ะดีมาก
ๆ ทำไมถึงใช้ Lancôme เพราะอะไร
อยากมีผิวคุณหนู
เราสงสัยเพราะ อ๋อ โอเค
เออ
อยากมีผิวคุณหนู
ใช่ ผิวเขาเรียกว่าผิวแพงแบบคุณหนู
ว้าวว้าวว้าวนี่นี่นี่ นี่
คือเราจะทำแต่งตัวดีทำของนู่นนี่ดีนะแต่แบบเราก็ต้องอย่าลืมดูแลตัวเอง
ใช่ครับ
แล้วคือมันไปตามวัยจริงๆ
นี่นะครับ
สวยมาก
อุ้ยสีเข้ากันเลยนะเนี่ยวันนี้ว้าวดูวิวซะก่อน
เฮ้ยดูดีมาก
คือที่บ้านก็จะมีกระปุกเนี่ย
<laughs>
แล้วเราก็คือเป็นแบบก็สงสัยว่ามันผู้หญิงเขาใช้ยี่ห้ออะไรกันอะไรเงี้ยโดยเฉพาะแบบ babe ของผม
เบ
ตกลงให้เรียกว่าอะไรครับ
ฮันนี่
เอาฮันนี่เหรอ babe
ดาริง
เอา darling เหรอหรือยาหยี
ไม่เอายาหยี
เอนิกี้บอกยาหยีนะ
no no no
ยาหยี
I need you.
โดยเรามีสิ่งหนึ่งที่เป็น ingredient หลักที่เรียกว่า perpetual rose นะคะ ซึ่งเป็น trademark ของ Lancôme เป็นสายพันธุ์ที่เรา breed เอง
อ่า
เป็นสายพันธุ์ที่เราปลูกอยู่ที่ระดับสูงทางตอนใต้ของฝรั่งเศสนะคะ
อ
เป็นดอกกุหืลาบสีขาว
ม โดยส่วนตัวคือเราเป็นคนชอบกลิ่นกุหลาบอยู่แล้วด้วยเราก็เลยแบบว่าพอได้ลอง
อืม
Lancôme ใช่ไหมเราก็รู้สึกแบบเฮ้ยพอเขามีส่วนผสมของกุหลาบแล้วมีกลิ่นมันกุหลาบตลอดเวลาเราก็เลยแบบฉันใช้มาตลอดแค่มานั่งที่นี่เราก็รู้สึก happy มากแล้วแล้ววิวแบบดีมาก
ดูสบายกับไปแบบพวกอู่รถยนต์ไหม
อ๋อแน่นอนแน่นอน
แต่เดี๋ยววันนี้เขาจะพาไปนวดใช่ไหมครับ
เชิญบริการบำบัดผิว
มีบริการนวดด้วยเอาให้เต็มที่เอาให้ชิลเลยวันนี้ให้วันหนึ่งเลยนะวันนี้ให้แบบภรรยาผมวันหนึ่งนะ
ตราบใด
เชิญเบฟครับ
เชิญเบฟนวดด้วยกันไหม
ไปไหนอ่ะ อ๋อจริงๆเห็นเมื่อกี้เขาบอกมีผู้ชายก็ทำได้เนาะ
ใช่จริงๆ สามารถนวดได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลย
ครับโอเค
왔잖아. 내가 여기 있잖아. 너의 입술로 말을 해줘. Say yes.
ถ้าเมื่อก่อนถ้าเป็นผมคนที่ยังไม่ได้แบบปรับเปลี่ยนแปลงผมจะบอกให้หลับแบบไม่ตื่นเลย
ไม่ใช่
อะไรนะ
คือไม่พามาด้วย
อ๋อเราไม่พามาด้วย
วันนี้เราจะนวดด้วย ผลิตภัณฑ์ Absolute Lecte นะคะ เรียกว่าการนวดแบบ Fusion Massage นะคะ เป็นท่านวดที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Lancôme นะคะ
โอ้
네 눈 앞에 왔잖아. 내가 여기 있잖아. 너의 입술로 말을 해줘. Say yes.
กลิ่นหอมมาก
나도 모르게 너에게 가고 있나 봐. 부는 바람에 내 맘 전할래. Love is true.
I need you, baby. 너에게 하고픈 말, 내가 못다 한 말. Baby, baby, baby boy, love is true.
Yeah. 어디든 갈 수 있어. 이건 거짓말이 아니야. Yeah. 이제부터는 나의
เจ๊ชิลเลยอุ้ยไม่ใช่เจ๊ภรรยาชิลเลยโหเรียกสรรพนามแปลกๆก็ไม่ค่อยคุ้นนะจะรอดไหมเนี่ยวันเนี้ย เดี๋ยวพา ภรรยาที่รัก babe darling ยาหยีไปกินข้าวนะครับแต่นี่น่าจะ happy
การนวดคือเป็นการผลักครีมเข้าไปให้ลึกเข้าไปข้างในบรรยากาศมันสบายมาก
น่านอนมากอะบรรยากาศน่านอนมากอะ
แม่กลิ่นกุหลาบ เรารู้สึกว่าขอบคุณนะเบียร์ที่อุตส่าห์พามา
เอาแน่นอน
รับโทรศัพท์จองคิวให้เราด้วยนอกจากจะนวดแล้วเราก็แบบได้มาบรรยากาศเขาก็มีอะไรให้กินด้วยประเด็นหลักเลยฮะ
เชิญ ฮะ
เขามีอะไรให้กินด้วยแล้วแบบได้อยู่บน
คุณเชิญไปแต่งหน้าเขาเรียก retouch หน้าใช่ไหมครับ retouch หน้าออกไปเอ้ยไม่ใช่โทษทีผิดอ๋อ touch up อ๋อ
เฮ้ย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 
touch up อ๋อโอเค touch up นึกว่า retouch หน้าออกไป
วันนี้
อยากได้ลุคประมาณไหนดีครับ
ลุกประมาณไหนดีคะ
แบบไหนก็ได้
เอาลุคสวยดีกว่าเนาะ
ลุคสวยแบบไหนก็ได้
네 눈 앞에 왔잖아. 내가 여기 있잖아. 너의 입술로 말을 해줘. Say yes, say yes. 나도 모르게 너에게 가고 있나 봐. 부는 바람에
สวยครับ babe สวยครับ babe สวยมากครับ babe ยิ้มครับสวยครับ babe
ไอ เบียร์
ยาหยีครับ
내 맘 전할래. Love is true. 내가
ฮัลโหลพี่อยู่กับภรรยาพี่ เออนั่นแหละ พี่เป็นคนรักภรรยามากเลยวันนี้พาภรรยามานวดหน้าด้วยนะอ่ะเชิญเชิญเชิญ
ขยับเก้าอี้ให้ด้วยขยับเก้าอี้
อ๋อขยับเก้าอี้ด้วยเอาวางก่อนนะเดี๋ยวขยับเก้าอี้ให้ภรรยาก่อนนะ
อ่ะ
เถิบไปหน่อยสิ
เอาทำไมอ่ะ
เดี๋ยวร่วงโอเคครับเป็นไงบ้าง
ว้าวอะไรมันจะดีขนาดนั้นฮะ
คืออันนี้ก็คือเราเนี่ยก็ใช้ผลิตภัณฑ์อยู่แล้วเขาก็เชิญมาเนาะมาให้บริการนวดหน้าแล้วนี่ผมก็เลยพาภรรยามานวดชิลไหมครับ
คือเบียร์
อะไรครับ
เรานึกว่าเบียร์จะพามาเดทแบบลงทุน
เอ้าก็นี่ก็ลงทุนพามาแล้วไง
ลงทุนพามา
กินครับกินครับ
อันนี้คือ ถ้าเป็นเบียร์จัดมันคงได้เป็นทัวร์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 อันนี้คืออย่างน้อย Lancôme เขาจัดให้มันเลยได้ออกมาแบบดูดีมากแต่เราจะบอกว่า
อืม
หน้าดีมากเลยนะเบียร์ดูดิดูหน้าดิ มา
อืม
คือแบบเมื่อกี้ที่เราบอกเวลาเราใช้ครีมเองบางทีเราอาจจะนวดไม่ถูกแต่พอแบบว่าพอเรามาได้แบบเขานวดแต่เวลาเรานวดเนี่ยคือเราก็จะ ดูวิธีการว่าพี่เขานวดยังไงเลยนะมันจะได้แบบว่าซื้อครีมมาแล้วมันจะได้ผลด้วยไงคือไม่ใช่แบบว่าเปิดกระปุกแปะแปะอะไรเงี้ยไม่ใช่นี่เมื่อกี้ขนาดเมื่อกี้ทาที่มือนะหอมมากนะเบียร์หอม
จริงๆ Lancôme นี่ใช้ทั้งบ้านนะเห็นขวดอยู่เต็มเลย
คือเริ่มมาจากแม่เราใช้ก่อน
เขาเรียกกระปุกนั้นกระปุกแม่ใคร
แม่ใช้ก่อน
เอาแม่อาม่าเหรออืม
ใช่แล้วคือตอนแรกๆเราไม่เคยดูแลตัวเองเลยแล้วแบบพอแม่ใช้เสร็จปุ๊บแบบเฮ้ยแม่ก็จะแบบว่าเออเอานี้ไปใช้ดิเอานั้นไปใช้ดิอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอแบบพอแม่ใช้เสร็จปุ๊บเราก็เลยรู้สึกแบบงั้นเราก็ใช้ต่อจากแม่ไปเลยแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าใช้ต่อเนื่องกันมาอะไรเงี้ยสวยยังคะสวยยังคะ
อืม อืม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  ฮะ สวยสวยสวยเลยเหมือนได้คนใหม่เลยครับภรรยาผมสวยจริงๆนะครับ
ดีใจมากนะคะที่ได้มาวันนี้นะคะ
ชิลไหม
ชิลมาก
ฮะ
หน้าเด้งเลย
หน้าเด้งรู้สึก happy นะวันนี้
แน่นอน
น่าจะเป็นวันที่ happy ที่สุดในรอบแบบ15 ปีของการคบกันของผมกับภรรยาเลยเชิญครับเชิญครับ นี่ช้อปปิ้งใหม่ใช่ไหมเนี่ย
อ้าว เรามาทำหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมนวดหน้าเสร็จแล้วเราก็ต้องซื้อกลับไป ดูแลตัวเองต่อที่บ้านเขาเรียกว่าเป็นการปฏิบัติผิวผู้หญิงไม่มีอะไรมากมีแต่เรื่องสวยๆงาม
นี่ยังมีความละเอียดอ่อนนะเดี๋ยวลงไปแล้วคุณจะเห็นว่าผมละเอียดอ่อนแค่ไหน
ๆเรื่องอะไรอีก
เดี๋ยวลงไปดู นี่เราเข้ารอบคอบแค่ไหน
รถหายไปไหนอะ
ทำไมรู้
เฮ้ย
กลัวน้ำท่วมก็ต้องมานั่งรอไงก็เลยเอาคันนี้มาเปลี่ยนไงเข้าใจปะ
เปลี่ยนรถโอ้โห
นี่รอบคอบมากกลัวเดี๋ยวน้ำท่วมแล้วแบบต้องรอรถสไลด์เพราะคันนั้นมันเตี้ย
เปิดประตูสิ
โอ้
ประตู
เชิญครับ
ถือกระเป๋า
เชิญครับกระเป๋าครับ ผมไม่ไหวละ
길었던 겨우내 줄곧 품이 좀 남는 밤.
เบียร์เปลี่ยนรถทำไมเนี่ย
ไม่ใช่เมื่อกี้คือเราเห็นว่ามันแดด
ฝนจะตก
ฝนมันตกเราก็เสียวรถน้ำท่วมไงปรากฏแดดออกเฉยเลย
แล้วดูตอนนี้ดิ แดดเปรี้ยง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเย็นๆก็ตกแล้วนี่ที่เราจะไปคือสุขุมวิทใช่ไหมแล้วถ้าเกิดรถติดใช่ไหม
ไปไหนอีกเนี่ย
ถ้าสไลด์มาเนี่ยถ้าเกิดว่าจะแบบน้ำท่วมเนี่ยตอนนั้นน่ะสไลด์กว่าจะมาถึงเนี่ยกลัวดาริงจะรอไงเราก็เลยแบบรอบคอบมากเลยแล้วก็พยายามแบบระวังทุกอย่างให้
ฉลาดมากรอบคอบ เพิ่งเป็นวันนี้เองนะเนี่ย
ในวันนี้ให้เลยเพราะถ้าเกิดเป็นเมื่อก่อนคงแบบว่า
ช่างมัน
ถ้าเป็นเบียร์คนเมื่อก่อนคือแบบจะยืนรอก็ยืนรอไป เดี๋ยวจะพาไปกินข้าวนะหิวข้าวแล้วใช่ไหม
หิวมากเมื่อกี้นี้เขาให้เรากิน afternoon tea เนี่ยคือถ้าเบียร์ไม่เร่งนะเมื่อกี้เรากินไป1
เดี๋ยวผมจะพา ภรรยาไปกินข้าวนะครับ
นาทีกินไป3 ชิ้นไม่งั้นเรากินหมดจานไปแล้วเมื่อกี้จริงๆแล้วมุมดีมากคือแบบวิวสวยมาก
จริงวิวสวยจริงไม่แต่ว่าจองร้านนี้ไว้แล้วมากินนะ
ร้านอะไรอีกอะเหมือนครั้งที่แล้วที่ปิดตาพาไปอะ
<laughs> ไม่ใช่แล้วทุกคนวันนี้แบบดีๆนะ
คือเรายังตกใจเลยที่เบียร์พาเรามานวดหน้าเนี่ย
เราคิดว่ามันก็เหมาะสมที่จะนวดกับคนที่เป็นภรรยาเรา
15 ปีแล้วนวดที
어느새 봄이
손잡고 걸을 사람 하나 없는 내게 달콤한 봄바람이 너무해.
ต้องมาลำบากเปิดประตูให้ด้วยเนี่ยเชิญครับ
เฮ้ย
อุ๊ยลงแคบหน่อยนะครับลงได้ไหมครับ
ได้อยู่
ลงได้ไหมครับ
ไปหารองเท้ามาเปลี่ยนให้ด้วย
ได้ไหมครับฮะ
รองเท้าอยู่ไหน
เปลี่ยนรองเท้าด้วยเหรอครับ
รองเท้าผ้าใบอ่ะเบียร์ถือกระเป๋าให้ด้วยสิ
อะไร อ๋อโอเคเอาโอเคครับ ต้องถือกระเป๋าด้วยนะครับ
ใช่แล้วนี่ไปไหนกินที่ไหนเนี่ย
นี่ไงร้านโอมากาเสะไงได้กินไงครั้งแรกอะ
โอมากาเสะ
ใช่
น้ำตาจะไหล
ครั้งแรกในชีวิตของภรรยาผมนะครับโอมากาเสะเนี่ย
ท่านผู้ชมได้กินโอมากาเสะ ไม่ใช่วันนี้ต้องการอะไรกันแน่เนี่ย
อะไรครับไม่ต้องการอะไรครับก็อยากดูแลภรรยาดีๆไงครับถึงร้านแล้วนะถึงร้านละ
รู้สึกขนลุกมากเลยที่เบียร์แบบ ไหนครับไหนครับ
ขนลุก
สวัสดีครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
เจ๊
สวัสดี
ค่ะสวัสดี
สวัสดี
ครับ
ค่ะ
เชิญดาริงครับ
เอาขยับเก้าอี้ด้วยดิขยับเก้าอี้ด้วย
อะไร
ขยับเก้าอี้
สักครู่นะครับพี่ยศสบายไหม
อะไรอ่ะ
ขยับมา
ไม่วันนี้ก็เลยแบบว่า
เดี๋ยว
ครับผม
มึงเป็นไรเนี่ย
ไม่ได้เป็นไร
มึงนอนตกหมอนเหรอ
ก็ผมอะ
อ้าว
ปกติ
ทุกทีไม่ใช่
อย่างเงี้ยแหละปกติครับ
กูว่าคนที่เก่งกันเลยเป็นเจ๊อะ
เดี๋ยวเรากินข้าวกันนะครับ
เจ๊มันตกหมอนเหรอ
กินข้าวกันนะครับ
เป็นมาทั้งวันเลยครับ
เออเจ๊นั่งขำมาตลอดทาง
เอ้ยเดี๋ยวเอาดีๆ
อันนี้เหมือนในละครมาที่เขาแบบแปลงแบบสลับร่างอะไรเงี้ย
กินยาลืมเขย่าขวดป่ะเราอะ
ทำไมเขาเป็นแบบนี้
เจ๊สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเคนโซมาเซสวัสดีครับ
โอ้โหเยี่ยมแม่งเรียบร้อยเลย
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โชมาเซสวัสดีคร
ครับ
สวัสดีค่
ับ
ครับ
สวัสดีค
ะ
โอมากาเสะของจริงแล้วครับ
รับ
คือตื่นเต้นมากอ่ะ
แล้วดาริงมากิน อะไร ทำไมพี่
กูก็จักรจีเหมือนกันนะ
อ้าวก็ปกติป่ะ
อ้าว
ได้
เรียกอะไรนะ
ดาลิง
ดาริง
ขออนุญาตสอบถามมาว่าแพ้หรือไม่ทานอะไรไหมครับ
เดี๋ยวผมถามให้นะครับมีอะไรแพ้ไหมครับเบส
ไม่แพ้
เบสเป็นน้ำไหนเอาบอกผมแล้วเดี๋ยวผมบอกเบสครับ
พวกวันนี้แม่งแปลกๆว่ะ
ชาเขียวเย็น
อะไรเนี่ยวันนี้มึงอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเรากินข้าวก่อนนะครับเบสนั่งสบายไหมเอากระเป๋าไว้ที่เราก็ได้นะครับ
เหี้ย
บอยเอากระเป๋าวาง กระเป๋าภรรยาที่วางนั่นหน่อย
อะไรนะ
กระเป๋าภรรยาครับ
โอ้โหอะไรอ่ะ เยโด
나만 빼고 다 사랑에 빠져봄 노래를 부르고 꼭
โอเคไหมเบส
อืมอร่อย
อึดอัดไอ้เหี้ยอยากจะเป็นตัวตัวเองไอ้เหี้ย
วันนี้เป็นอะไรเนี่ย
ดูแม่ง ดาริงครับเอาละเดี๋ยวจะเป็นจานต่อไปนะครับ
ทำไมถึงเลือกร้านเนี้ย
เอ้าร้านนี้อร่อยไงใครๆก็มากิน
봄 사랑 벚꽃 말고
봄 사랑 벚꽃 말고
burn ได้เหรอ
burn ได้ รับไหมครับ
burn ไง
burn คนเดียวค่ะคนอื่นไม่ burn
กูละไอ้เหี้ย
burn สองท่านนะครับ
burn สองค่ะ
เบอร์สองท่านอย่าพูดหยาบคายครับคุณปีเลอร์
ขอโทษครับ
เออ
같지도 않을 말로 나 꿈틀거리게 하지 마라 맘 먹고 밖에 나가도
เตงอ้าปากเร็ว
กูชอบว่ะวันนี้
อืมอร่อย อืม
ตัวนี้เป็นอาจิซูชินะครับเป็นปลาทูน่าสายพันธุ์ขนาดเล็กกลิ่นเขาค่อนข้างโดดเด่นนะครับ เราเพิ่มกลิ่นเพิ่มรสชาติเขาด้วยขิงแล้วก็ต้นหอมที่อยู่ด้านบนนะครับ
กูนี่กินเข้าไปก่อนเชฟอธิบายกัน
เชฟไม่ทันพูดเลย
살랑거려
다른 내 기가 듣고 싶어 한바탕 휩쓸고 지나가버린 오, 봄 사랑 벚꽃 말고
ทำตามสัญญานะพามากินแล้วนะทุกคน ผมพาดาริงผมมากินแล้วนะ
นาลิง
ดาลิงกันน้อย
ดาริงไม่เหี้ยแม่ง
ฮะ
อ๋อไม่มีอะไรครับดาริง
ถามว่าหมูกับพลอยเรียกกันว่าอะไร
อ๋อหมูเราเรียกอะไรวะผมเรียกเขาไอ้เปียก
หนูเป็น little
little
The Little เลยเหรอ
เราจำได้แล้ว
เยโด
เหี้ยตัวเขาเริ่มเลย
เฮ้ยผู้ชายเหรอ
เยโด
รับไม่ได้อะ
확실한 사랑 노래 가사를 불러봐. 수많은 연인들 가운데 왜 나는 혼자만 똑같은 거리와 어제와 같은 옷차림 난 제자리인데 왜 세상은 변한 것만 같지.
누군가와 봄길을 거닐고 할 필요는 없지만 누구나 한 번쯤은 머물고 싶은 그런 기억을 만들고 싶어. 떨어지는 벚꽃잎도 엔딩이 아닌 봄이 시작이듯
사실은 요즘 옛날 생각이 나.
걷기만 해도 그리워지니까
다시 느낄 수 있나 궁금해지지만
And then you know what?
อุ้ย เห็นถามหัวค้อน แต่ลานมันชอบยักษ์คือยักษ์
เยโด เยโด
อะไร
เออวันนี้เจ๊ลมดีว่ะ
얘기가 듣고 싶어 한바탕 휩쓸고 지나가
จ้าเนี่ยเอาใหม่ดิยิ้มด้วยดิยิ้ม
อ๋อยิ้ม
1 2 3
君の虜になってしまえばきっと
อันนี้เดี๋ยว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 ต้องป้อนสลับกัน
ควายแหวนควายแหวน
君の虜になってしまえばきっと
ไม่ได้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
ของเรามันสุก
เอากินไปแล้วไง
자꾸 물어보는 너 늘 확인하고픈 너 같은 말 해줘도 매일 말해줘도 왜 계속 물어
วันนี้นะครับภรรยาผมได้กิน
ขอบคุณมาก
โอมากาเสะแล้วด้วย
ดูหน้าเจ๊ดิเจ๊แม่ก็สนใจ
พี่รู้ป่ะไม่ได้ถ่ายด้วยกันพาไปไหนมาบ้างพา
ไม่ออกไม่ออก
ไปไหนเนี่ย
แล้วก็พา
งงมากพี่
พาไปตัดเสื้อ
ต้องการอะไรต้องการอะไร
ตัดเสื้อด้วย
จะไปไหน
ไปวัดใส่
งั้นเราจะได้ไปเชียงใหม่สองคนเลย
ไม่ผมทำแบบนี้ผมไม่ได้หวังผลอะไรเลยนะ
เอาจริงนะ
ไม่มีเลยพี่ไม่มีเลย
กลับไปเก็บกระเป๋ารอนะเชียงใหม่
คืออยากดูแลภรรยาดีบ้างไงนึกออกป่ะ
โอ้ย
ไม่บอกว่าอยู่มากี่ปีแล้วมันจะดูแลดีๆ
กูดูแล้วคืนนี้เจ๊แม่งนอนยิ้มคนเดียวอ่ะ
ดาริงเป็นไงบ้างรู้สึกดีไหมวันนี้
ฟังดาลิงแล้วกูยังสะลืมเตือมอยู่เลย
ให้มันตามน้ำหน่อย อะไรนะครับก็วันนี้เราก็หนึ่งวันที่พูดจาดีกับภรรยานะแล้วก็รู้สึกว่า
อิ่มใจ
ภูมิใจมากนะครับแต่ว่าบอกตรงๆว่าเหนื่อยเหมือนกันนะครับเนี่ย
เอาให้ครบอาทิตย์หนึ่งได้ไหมตื่นมา morning ค่ะ
ที่รักเนี่ย
ไอ้ชิบหายแล้วไปหยิบแกะน้ำให้หน่อยแล้วนะ
อะไร
อะไร
อันนี้หลุด
เป็นตัวตนแล้วเนี่ยกูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยกูเก่งมาทั้งวันแล้วเช้าเนี่ย
มึงเก่งอะไร
ไม่รู้เหนื่อยมากอะอะไรไม่ถือเองนี่
อ้าวหมดกันเลยไอ้เหี้ย
อะไรวะเนี่ย
กูหวังว่าคืนนี้จะให้ไปถ่ายตอนเจ๊หลับหน่อย
ไม่เอาแล้ว
ยิ้ม
อยากเป็นคนดีหนึ่งวันอะไรอย่าง
มันไม่ถึงวัน
เขาเป็นคนไม่ดีเว้ย อาจจะบอกทุกคนว่ารักกันเนี่ยมีคนเขาคอมเมนต์เนี่ยบอกว่าพี่เบียร์ทำไมไม่พูดจากับภรรยาดีบอกคิดว่าเท่เหรอพูดจาอย่างนี้บอกไม่ได้คิดว่าเท่แต่ว่าเรากับฝั่งด้านเนี่ยแดดร้อนเขาเรียกว่าคนเป็นแฟนกันไม่จำเป็นต้องแบบคือเรียกกันดีๆแต่ว่าสุดท้ายแล้วทำไม่ดีต่อกันเนี่ยมันก็ไม่โอเคถูกไหมทั้งวันรู้สึกว่าเราแบบอึดอัดปะไม่ใช่อึดอัดมันไม่อึดอัดแต่ว่ามัน
ธรรมชาตินะ
ใครธรรมชาติ เอ้ยวันนี้เจ๊สวยอ่ะ
ไม่เหมือน
เจ๊แต่งตัวสวยอ่ะ
นี่เขาไปทำไหนมาหรือเปล่าเขาไปบริการนวดหน้าของ Lancôme มาแล้วก็พอนวดหน้าเสร็จใช่ป่ะมันก็หน้าหายใช่ไหมหน้าสดใช่ไหมเขาก็มีอะไรนะ touch up หน้าให้อย่างดีเลยใช่
ยกกระชับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่คนละแบบ
แต่งหน้า
เนี่ยได้ผลิตภัณฑ์
เจ๊สวยเจ๊สวยวันนี้เจ๊สวยจริง
Lancôme นะครับ
นี่ลุคแบบผู้บริหารมากวันนี้เจ๊ชอบ
รู้สึกว่าตอนเช้าตั้งแต่เรามารู้สึกจั๊กจี้ป่ะ
เราหัวเราะตลอดเวลาที่เบียร์มันเรียกอะไรก็ไม่รู้แต่ละอัน
เวลาคบกับสาวๆหรือว่าคบกับแฟนหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะเป็นตัวของตัวเองมากสุดเพราะว่าถ้าคุณไม่เป็นตัวของตัวเองคุณจะรู้สึกอึดอัดและมันจะทำให้เกิดจุดเริ่มต้นการทะเลาะกัน
จริงเหรอ
ฉะนั้นมึงจงเป็นตัวของตัวเอง
สุดยอดงั้นไปตัวเอง
อะไร
ตามกูมา
จะแดกอะไร
อ้าวเป็นตัวเองไงไหนเลยให้กูเล่นหนังเนี่ยคือรถกูก็เจ็บตัวอีก
ทำไง
ฮะ
ทำไง
ให้ตามมานี่มา
นี่ แล้วพบกับรายการตามติดชีวิตเมียน้อยต่อไป
เขากลับมาอีกแล้วครับรายการนี้
너 정말 이쁘다 이쁘다 이쁘다니까 왜 내 말 믿지 않는 건데 왜 말하고 말하고 아무리 말해도 반한 듯한.